สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องไปล่ากบสบายดีน้องเมิน
สบายดี
สบายดีบ่าวเดนดี
สบายดี
้ ห้อยสิพากันไปไสน้อบาดนี่
ไปก้านเบ็ด
สิไปก้านเบ็ด
ไปก้านเบ็ดบ่
เลย
มีหยังอัน อันเนี้ยไปใส่อันล่อกบนั่น
คือขี่กระเดือนเหยื่อ
อันนี้เหยื่อกบแม่นบ่
เหยื่อกับ
อืมมันเป็นเหยื่อไส้เดือน
เหยื่อ
โอ้เป็นเหยื่อไส้เดือน
อืม
อันนี้ที่ว่าไปล่อกบให้มันมาถึกกับดักหรือว่าถึกเบ็ดเนาะ
เลย
โดย
ใส่ ของ น้องมืนเนี่ยจัก หลังนะบัดน้องมืนน่ะ
ซาวหลัง
เศร้าหลัง
โดย
หรือว่ายี่สิบหลังเนาะ ของไอ้เดดี้เด้
สี่สิบหลัง
สี่สิบหลังไปเบิ่งน้ำกันได้พี่น้องเด้อว่าผู้ใดสิมานหรือว่าผู้ใดสิโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันบาทนี่
ไปไปไป
อันไปยามของอันน้องมืนก่อนเนาะ ไปเบิ่งสะก่อนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กาสิพา
มืนจะทางได้น้องมืน
มื้อนี้กาสิพาพี่พาน้องไปยามเบ็ดกบพี่น้องเอ้ย เออทั้งน้องเมินเพิ่นนี่กาใส่เบ็ดกบ ยี่สิบหลังเนาะพี่น้องหรือว่าเศร้าหลังเด้อพี่น้องเด้อของน้องเมินเพิ่นเป็นรุ่นของน้องเมินสะก่อน อันของบาวแดนดี้นี่สี่สิบหลังพี่น้อง
โอ้ยอยู่ผมประมาณนี้
เอาไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิได้จัก โตมื้อนี้หรือว่าสิได้ จักตัวก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไปเบิ่งนำกัน ก็ถือว่าช่วงนี้ก็กบก็ใหญ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ หวยปิ้งกินกับตำหมักทั่วแซ่บได้บ่มื้อเลยหมานเด้อมื้อนี้เด้อหมานเด้อ อันจื้ออยู่บ่แลคันที่ใส่นั่นจื้ออยู่บ่ จื้ออยู่เพิ่นว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันโมเมนต์ลงแล้วบ่เนาะบาดนี้
ถือว่า
ขั้นแรกพี่น้องขั้นแรก เป็นจังไดละบาทนี่
เบิ้ง
ถือบ่
บ่ถือ
โอ้ยไปใช้สูงก็ดอ
บ่ถูกเนาะพี่น้องใส่สูง
บ่ได้ หลังแรกบ่ถือพี่น้องหลังแรกบ่ถือ
อืมไปทำนี่
อ่านำมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ทั้ง
นี่ได้ กองไปหาได้
ของน้องเมิน เนาะนี่ก็คือ เหยื่อ เนาะที่มาล่อกบ เนาะ อันน้องเมินนี่ใส่เบ็ดเป็นอยู่บ่เนาะน้องเมินนี่เนาะ
มืนเซเว่นบ่เป็นเลย
เป็นก็บ่เป็นได้เพราะว่า
สงสัยน้องเมินนี่ใส่เบ็ดบ่เป็นคักๆ
เคยกะเคยใส่แต่อยู่นะ
เออ
อยู่หน้าหนาเพิ่นจะใส่สูง
นี่ อันบ่แม่นแถวนี้บ่มีกบบ่เนาะบาดนี้
นี่มาใส่กูมือเลยเด่น
หลังที่สองพี่น้อง
ลงต่ำๆเสียบลงอีก
บ่ถือคือเก่าแตวแวว
ลงนี่
หลังที่สามเม็ดอิมซิม
มา
ถือกี่บละบาทนี่
บ่ถูกบ่ถูก
น้องน้องมือเซเว่นสูงวะเนาะ
ใส่สูงเกินไป มันเต้นบ่ถึงละบาทนี่ขามันสั่น
นี่สั้นนี่สั้น
เอ
ถือรถมือสอบ
อ
มาหลังที่สาม
หาเลย
หลังที่สามแล้วยังบ่เห็นอยู่
สามที่ที่ได้
สงสัยบ่มันคักๆมานี่เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้น้ำแห้งก่อนน้องมือ
หลังที่สี่ ก็บ่ถือคือเก่า
ง่ายง่ายง่ายน้องมือง่าย
โอ้ย
ง่ายง่าย
สิได้อยู่บ่ละบาทนี่
ไม่ค่อยเอากระปูนี่
บ่ได้กินคักๆมื้อนี่ หลังที่สี่ก็ยังบ่ถืออยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่สงสัยทั้งน้องเมิดนี่
ไป
ใส่สูงเกินไปอยู่
บ่
อ่ะ
ทางไหนมัน
มานะพี่น้องพอเพราะว่า
จื้อบ่ละบาทนี่จื้อบ่คัน
จีจีจีน้องมือ
โอ้จื้ออยู่
คิดสมองผีแดง
ปาโถยังบ่ทันได้จักตัวเลียวบักของบักใหญ่พี่น้องเอ้ย คันบ่ได้เอากระปูใส่มือนำเด้อ
ทางกล้าไหมเจ้าทางกล้าไหม
ไปไปเบิ่งทั้งน้องเมินและก็ทั้งบ่าวแดนดี้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพากันใส่เบ็ดกบว่าผู้ใดสิหมานว่าผู้ใดสิได้มื้อนี้ เออ ผู้ใดที่โชคดีเนาะพี่น้องเนาะที่จะได้เบ็ดกบหรือว่าสิได้กบพี่น้องเอ้ย
เม็ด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 
นี่ก็ บรรยากาศอยู่ตรงไฮ่ตรงนาเนาะพี่น้องเนาะกะสีมืดๆแดกจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเขากะกำลังออก เออกำลังถอดเลยพี่น้องเด้อ แต่ว่าบางคนนี่ก็เกี่ยวแล้วดอก
โจ้โจ้นั่งก็ได้ป่ะ
หาก็ได้จักหลังแล้วหาก็ได้สี่แม่นบ่
โอ้ถึงแล้วน้องมือถึงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
ตัวนี้หลังที่ห้าพี่น้องหลังที่ห้าเบิ่งสะก้อนตัวใหญ่บ่
ถึงแล้วพี่น้อง
เสร็จน้อยๆพี่น้อง
หลังที่ห้าเรียบร้อยให้ทั้งน้องเมือนเบิ่นพี่น้องเนาะเอาจับเอาสะก้อนมันสิหลุดมือ โอ้พี่น้องเอ้ยหมานเด้อ
จับดีๆนะน้องมือนะ
หักขามันสะก้อน เนาะ เอาก็ถือว่าได้แล้วหลังที่ห้าได้หนึ่งตัว ทั้งเบิดยี่สิบหลังแม่นบ่ ทั้งเบิดยี่สิบหลังหลังที่ห้าได้แล้วหนึ่งตัว
หักได้บ่อน
หักขาสะก่อน
สองสอง
เดี๋ยวมันสิหลุดไป อืมตัวแรกตัวแรก
แล้วพี่น้องมานมานมานนะพี่น้อง
หมานหมานหมานพี่น้องเอ้ยน้องเมือนหมานแล้วหลังที่ห้า ยังเหลืออีกสิบห้าหลัง
หลัง หลังที่หกพี่น้อง
ว่า ว่าสิได้จักตัวบาทนี่เอาไปเบิ่งกันได้พี่น้องเด้อ
หลังตัวนี้บ่ถึกนะพี่น้อง
ป้ามันนี่พี่น้องน้องมือใส่อยู่เรื่องเก่าพี่น้อง น้องมือใส่เรื่องเก่าพี่ดิ
<laughs>
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยใส่สูงไป
น้องมือกับเคยใส่น้องมือใส่นี่เนาะน้องมือกับสูงใส่นี่นะพี่น้อง
เออน้องมืน เออครั้งแรก เนาะครั้งแรกเนาะที่น้องมืนนี่ก็
ครั้งแรกของหน้าบ้านนะพี่น้อง
เออที่ได้มาใส่กับอ้ายเมื่อก่อนก็เคยใส่อยู่ก็ใส่คนเดียวเนาะ เออก็ยังบ่ทันได้ฮู้ว่ามันใส่สูงใส่ต่ำส่ำใด
ไงน้องมือไง
เออเอาไปไปพี่น้องไปเบิ่งบาดนี่
นี่หลอดพี่น้อง
หลังนี่หลอนใช่พี่เนาะตรงนี้บางสูงหลอนหลอนน่าจะไงวะ
<laughs> โอ้ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยมันใส่เบ็ดกบพุ่น
ก็ก็สองห้องเด้อสองห้อง ก็ก่อน
สูง
อีกห้องนึง
อัน อันทั้งข่อยว่านี่กบจอนกบนี่เต้นบ่ถึง
ดึงหางมันเลย
เออกบเต้นบ่ถึงแล้ว
เบิ่งน้องมือ
เอาเอาลงอีกจังหน่อย
อืมทำนี่แหละพอดี
เออเอาเอาสายลงเนี่ย
บ่ลงก็ได้ได้เลย
เออ
ได้จ้ะมาลงเขาพี่อีกนะพี่น้อง
เอา ไปพี่น้องยังหลายอยู่ยังบ่ทันได้เบิด เอากะสิได้พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งบรรยากาศ
ดังพี่น้องจะยังบ่
เออ ตรงไห้ตรงนาเนาะพี่น้องเนาะยามค่ำๆยามมืดๆ
หลังนี้บ่ถึงแล้วพี่น้อง
เออมื้อนี้กะพาพี่พาน้องมา เบิ่งเนาะทั้งน้องเมิน เออคนดูคนมันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กะทั้งน้องเมินกะได้มา
ดังนี่ก็บ่ถึกนะพี่น้อง
เออ ใส่เบ็ดกบพี่น้องเอ้ย เออเลิกจากโรงเรียนมาแล้วก็หาใส่เบ็ดใส่ก้าง เออพอได้อยู่ได้กินเนาะ เออคนดูคนมัน
ถึงว่าน้องมืน
ไปบ่
อืมบ่ถึก
บ่ถึง
บ่ถือคือเก่า
น้องมืนใส่สูงซ้ำกุกเขาเลย
ไปไปไป หลังนี้โอ้ยโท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  ที่ได้
บ่ถึกพี่น้องได้แต่
มันสูงไป เอายับลงอีกหน่อยนึง
เอาลงอีกลงอีก
เออ เออพอพอ
โอ้พอแล้วพอแล้ว เออ
เออเอาไปพี่น้องไป ไปเบิ่งอีก เออว่า โมเมนต์ลงขั้นแล้วบ่
บ่ลง
จืออยู่บ่
นี่นะพี่น้อง
พูน
โอ้
ปะ
น้องมืนใส่ยัง
โอ้
น้องมืนใส่อย่างนี้นี่ใส่กุกเขาวะนี่
แม่นใส่เอาไก่บ่เนาะบาดดิ
เบิ่งน้องมืนเลย
อืมเอา
มีแต่เขียดหน่อยนะพี่น้อง
อันใส่สูงเพื่อว่าบ่ให้ กระปูเห็นบ่
ดูดู
อืมไป
นะคะก็ปูเห็น
ใส่สูงไปมือหน้าใส่ใส่ต่ำๆเด้อ
พี่น้อง
มือหน้าใส่ต่ำกว่านี้อีก
หลังก็สูงคือกันนะพี่น้อง
โอ้ปาโถ มันสิเต้นถึงจังได้บาดนี่
ทำนี่ได้บ่บ่สิคะ
เออพอดีสำนี่พอดีนี่ เออสำนี่แหละพอดีเนาะพี่น้องเนาะนี่
หลัง
อันน้องมืนเพิ่นใส่สูงเกินไป
หลังนี้เลยใช่พี่น้อง
ได้บ่ เออ
เรียบร้อยถือกกเข่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อืม มันถึงจังใดละบาดเนี่ยมันสูงไป
เห็นได้ดัน
อืมไป
เบิร์ดเบิร์ดของแม่บัต
กำลังพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ตอนนี้ก็ พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งเนาะ
โอ้ยน้องเอ้ย
เออหรือว่า เบ็ดของทั้ง เออน้องมืนเพิ่นสะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ก็อีกก็อีก
น้องมืนก็ ใส่ ก็ยังบ่ทันเป็นปานใด
น้องมืนได้กบตาบอดตัวเดียวเนาะ
เออ <laughs>
น้องมืนได้กบตาบอดตัวเดียว
ไปไปเบิ่งกันนะพี่น้อง
มาเดี๋ยวบอลน้องมืน
ข้างหลัง
ยังมีอีกอยู่ ยังบ่ทันเบิดแม่นบ่
เลย
เออเอาไปไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะว่าบ่แม่นคันเก่าตินี่
ตรงทาง น้องเริ่มเปลี่ยนสูตรใหม่เปลี่ยนสูตรบ่าวสีทา channel
เออต้องเปลี่ยนสูตรใหม่เด้อบัดนี้เด้อ ใส่สูตรนี้ บ่ได้ผลสูตรนี้มันสูงไป ต้องใส่สีต่ำๆหน่อยจักหน่อย กบเป็นสิขายาวปานนั้นบ่
เสียกบตาบอดตัวเดียวพี่น้อง
ถึกบ่
บ่ถือ
คือเก่า อ่าโธ่ ใส่สูงไปสูงไป เออยับตัวอีกหน่อยนึง เอาแปลงไปน้ำแปลงไปน้ำเพื่อมายามรอบหน้าอีก
ไปต่อพี่น้องเพิ่นพาไปแล้วไปพี่น้อง
อยู่ใส่น้องเงินเบิดยัง
เสร็จแล้ว
หลังนี่หลังสุดท้ายเป็นบ่
โอ้ย
อยู่ใส่แล้วบัดนี้
หลังสุดท้ายหลังนี้
เบิดอะ
เอาก็ถือว่าเบิดเนาะพี่น้องเนาะของน้องมืนเด้อพี่น้องเด้อยี่สิบหลัง ได้กบตัวเดียว
เพราะว่าใส่สูงพวกพี่น้อง
เออ เออได้กบตัวเดียวคอรอพี่น้องเลยเอาไปเบิ่งน้ำกันบาทนี่ของเบาแดดดี้ได้อพี่น้องเด้อของเบาแดดดี้นี่ยี่สี่สิบเป็นบ่
แม่นแม่นจังซี่เนาะเนาะ
สี่สิบหลังจื้อจื้อจื้อคันอยู่บ่เลย
ดี
เอาจื้ออยู่เนาะ เอาไปรุ่นเนาะพี่น้องเนาะของเบาแดดดี้บาทนี่ของอ้ายเพิ่นเนาะ อันของน้องนี่ได้แล้วตัวหนึ่ง นี่พอ พอได้กินมื้ออื่นเช้ากลุ่มแล้ว <laughs> เออ
ครับครับมายามรอบหน้านี่โดนเด้อถึงเลย
บ่เขาต้องจือเพราะว่าขั้นขั้นแรกเนาะถ้าว่าเขาไปแบบลัดหน้าลัดหลังนี่มันจะหลงเลย เราต้องไปเริ่มต้นซะก่อนว่า ขั้นแรกเขาใส่อยู่ใส่ มันยังจือได้แหละ โอ้น้องเมื่อนี่เข้าซุกบ่เลยที่นี่
อันนี้ก็เขาลองมือเนาะพี่น้อง
โอ้จากมือมาไล่หนูเนาะ
อืม มาไล่เอาสัตว์อันอื่นพี่น้องอันนี้มาไล่หนูเนาะพี่น้อง
เออ เออ
เกี่ยวเขาแล้วพี่น้องไล่
เขาเป็นหมากเจ้าน้อยเนี่ยเป็นหนูเนี่ยโอ้ยหลายได้พี่น้องเลย
ไล่หนูไล่แล้วพี่น้อง คืนมาก็ไปแล้วเนาะพี่น้อง หาครบน้ำกันพี่น้อง
อยู่ไสคันเริ่มต้นอยู่ไสแล้วบ้านนี่
ยังไกลแล้ว
โอ้ยังไก่ได้พี่น้องเด้อ
ไปอดออกอดนอนแล้วพี่น้อง
เอาหลังจากยามของทั้งน้องมืนแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องน้องกันสิไม่ได้มายามของทั้งไอ้หรือว่าบ่าวแดนดี้เพิ่นบัดนี้เนาะ เออหลังแรก เออ เป็นจังใด
โอ้หลังแรกมาถึงมากินซื่อๆพี่น้อง นี่เหยื่ออยู่
เป็นจังใดถือบ่ละบาทนี่
เมื่ออยู่ภูเขาแล้วพี่น้อง
โอ้แม่มันที่เลยนี่
ขึ้นสูงแล้วพี่น้องมาค่ะ
โอ้หลังแรก
เกือบพี่น้องเกือบ
บ่ถือคือเก่า <laughs> โอ้ยสิได้กินอยู่บ่น้อมื้อนี้เนาะ
หลังแรกบ่แหกหมานเลย เด้อกดก็เด้อบัด
ใส่เหยื่อก่อน
โอ้แม่ กินเหยื่อเนาะ
หลังแรกมิดอิ่มซิม
อืม ลิงซิ่งเลย
ใส่เหยื่อก่อนก็ถือว่าใส่
ร้อย นี่นี่ทางนี้ทางนี้ โอ้หลังนี้ก็บ่ถือแล้ว นี่นี่
อยู่ใส่ หลังนี้ก็แม่นบ่
นี่
บ่ถือ โอ้ยบ่สู้น้องมืนจะบ่จักเด้บาทนี่
ถืออยู่บ่
สี่สิบหลังกับยี่สิบหลัง
โอ้หลังนี่ก็
เป็นจังไดละบาทนี่
เนาะ ใส่เหงื่อกัน
ยังติงอยู่แบบนี้
คือเก่าพี่น้องคือเก่า
เหงื่อน้อยพุ่นเนาะ
มันยังบ่แม่นมันหลุดบ่ล่ะคือหยุ่งแท้
มันน้อย
เป็นขี้เหงื่อน่ะคือคือคือทรงกบหลุดแท้บ่แม่นบ่
บ่แม่นเนาะ
อาทิตย์เดือนนอกมือนี่ก็ได้
บ่แม่น
ตัวใหญ่
โอ้มามา
เหยื่อนี่เป็นเหยื่อ
สี่เดือนเนาะ
ใส่เดือนเนาะใส่เดือน
เดือนพี่น้อง
ใส่เดือน
ตัวนี้ก็ตายแล้วนะพี่น้อง
รายอย่ามาใกล้ขอย่าน
โอ้หลังนี่กะลิงซิ่งเลย
เอาไปพี่น้องนำไป
หลังนี่กะลิงซิ่งเลย
เป็นจังไดละบาทนี่มิดอิ่มสินคือกัน
เห็นซื่อ
นี่สงสัยสิบ่มานเด้อมื้อนี้เด้อ
เป็นเงี้ยเป็นเงี้ย
ทายเหยื่อก่อน สงสัยกบยังบ่ทันได้ออกที่นี่
คือซีเมนพี่น้องเอ้ย
สงสัยกบนี่สิออกรอบดึกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮานี่ก็มาก่อน
ของเป่าแล้วพี่น้องจำน้องมือท่านจัก
อืม เอาไปพี่น้อง
ก็บอก
น้องเมือนได้หนึ่งตัว
ว่าหลังนี้หรอก คนละ
ไอ้เดนดี้สิได้จักตัวก็ยังบ่ทันฮู้เนาะพี่น้องเนาะ
ตาตามไปเรื่อยๆ
เอาไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ปลาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง
ปลาลูกปลาลูกพี่น้อง
ปลาคอพี่น้องโอ้ลิงซิ่งไม่ได้หลังนี่พี่น้องโอ้
นี่ถึกแล้วพี่น้องถึกเลย
โอ้ใส่กบถึกปลาพี่น้องโอ้มันต่างเลยดิพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ได้แล้ว
โอ้ปลาคอพี่น้อง
สุดยอดนะพี่น้องสุดยอดสุดยอด พี่น้อง
ได้แล้วหนึ่งตัวปลาคอที่นี่
โอ้นี่พี่น้อง
แมนแมนแมนได้แล้วพี่น้องได้แล้วหนึ่งตัว
งามๆเลย โอ้แต้มแรก
ใส่เบ็ดกบ
มากับน้องมือนะพี่
แต้มแรก
ใส่เบ็ดกบบันทึกปลาพี่น้อง
น้อง
ใส่เบ็ดกบบันทึกปลาเอาเป็นเนื้อสักก่อน
โอ้เป็นเยอะเป็นเยอะ
อืม
ได้ยักหลังเลยแบบดี วางแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ไปแล้วตัวนึงพี่น้อง
ได้ปลาพี่น้องใส่เบ็ดกบได้ปลาพี่น้องเอ้ย
อืม
ครั้งแรกเลยเด้อนี่
เพราะว่าเฮาใส่นี่ก็ต่ำเนาะเพราะว่ามันก็ ปลามัน
เย็นยอดเนาะพี่น้อง
เออปลามันเห็นมันก็สวบกาบ
ตรงแรกพี่น้อง
อืมได้แล้วได้แล้วไป
ไปแล้วไปแล้วแต่นึงพี่น้อง
ไปอีกอยู่ไสบ้านนี่
ใจ
เด้บัดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ลงแล้วบัด
ทำไมมามาแบบนี้เป็น
นี่พี่น้อง โอ้ไปยังพี่น้อง
กบใหญ่เนาะพี่น้องกบใหญ่ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ตัวตัวไปซ้ำ
จะสีอยู่แบบนี้
โอ้หลังนี้ก็ลิ้นสิ่งพี่น้องเอ้ย
ดิ้งซิ่งก็ดิ้งซิ่งแล้วพี่น้อง
ใส่เหยื่อบ่
เป็นไงเป็นไง
ใส่ใส่เหยื่อเสริมอีกไหม โอ้กบมันหักกำลังสิมาเด้นี่
อันนี้ก็ ว่าอากาศก็เย็นเนาะพี่น้อง
มันกำลัง
กบกำลังจะมากินพี่น้องเอ้ย
กบ กบกำลังสิมาบัดเฮามาก่อนเด้
หลังนี้ก็ลิ้นสิ่งพี่น้องพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ลิ้นสิ่ง เบิดแล้วบ่
บ่ถูก มิดอิ่มซิมคือเก่า
ใส่เรื่อยพ่อพี่น้องเลย
จะเรียกจะได้บ่ถือพี่น้องเนาะ
อันแถวนี้สงสัยบ่แม่นเบิดกบแล้วบ่แถวนี้ ยันยันบ่มีกบอยู่แถวนี้
โอเคพี่น้อง ไปไหนเริ่มลงแล้วบ่
กบไปแล้วกบบ่หลาย
ลงพี่น้อง
เพราะว่าคนก็ใส่ดุ
โอ้บ่ถึงเลยพี่น้องเอ้ยหลังนี้
บ่ถูก
กระปูมาเผาเลยดิ ใช่เนี่ยใช่เนี่ย
ใส่
โอ้ย
ใส่เหยื่อใหม่ก่อน
สมอยพี่เด้มัน
คือสิบ่ได้ดอกมื้อนี้เนาะ
แนวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าอากาศมื้อนี้ก็เย็นได้มื้อนี้สิเย็นๆจักหน่อยหัวลมก็ออก
เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองแล้วนะพี่น้องหัวลมก็เริ่มออกแล้วนะพี่น้อง
น้องมืนบ่หนาวบ่
หลังนี้ก็ลิ้นสิ่งพี่น้องเอ้ยหลังนี้ก็
หนาวก็บ่หนาวนะ หนาวปานใดนะพี่น้องเนาะ
บ่ถึกเนาะ
ทางที่กันมีพี่น้อง เบิ่งกันได้เบิ่งกันได้
ใกล้สิเบิดแล้วบ่
ยังพูดเลย
โอ้ยใส่ใกล้บ่ถึกไกลแล้วล่ะมั้งเนาะบัดนี้
กินเนื้อแล้วพี่น้อง ใส่เดือนตาย
ไปไปนำกันพี่น้องไปเบิ่ง ไปเรื่อยๆ
โอ้หลังนี่ก็บ่ถึงพี่น้องใส่เนื้อก่อน
ถึกบ่
บ่ถึงพี่น้อง
บ่ถึก บ่หมานแล้วมื้อนี้บ่หมานแล้ว
ใส่หม้อเลยพี่น้องเอ้ยหลังนี่ก็
บ่แม่นสิเบิดกบแล้วบ่เนาะบาดนี้
ยันคือสิแม่นลงหูบ่ได้พี่น้อง
ยังคนใส่บ่หมานอยู่บาดนี้ โอ้ยสิได้แดกอยู่บนน้อบาทนี่น้องมืน
มือก็ไล่ตัวเดียวคอรอเนาะพี่น้อง กบตาบอดตัวเดียวพี่น้อง
มาทางพี่พี่น้องมาทางนี้
พอได้กินจ้ำแก้วมื้อ
มา
โอ้ทางนี้โดนพี่น้องโดนโดน
อื่น
นี่นี่นี่ โอ้ ใส่สวยเลยได้นี่
ชุบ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  แน
ไงเนาะพี่น้องไงก็
่ ตัวนี้
โอ้
น้องมืออีกเนาะพี่น้อง
ได้แล้วพี่น้องได้แล้วนี่ตองแตงตองแตง
ไปแล้ว
งามเลยได้พี่น้องเอ้ยรุ่นนี้
อู้ตัวบักใจเนาะ
หักขาก็มีนะ
อือเจอแล้วเจอแล้ว
อันน้องมือใส่เดือนมาในใส่ใหญ่นะ
ถึงแล้วพี่น้อง
เอาใส่เดือนใส่ก่อน
ไปเลย
โอ้ใหญ่คักเนาะ
เต้นควายย้วยควายย้วย ตัวบากไง เอาพอกินมีดอก
พอกินอยู่ดอกพี่น้อง
อืม
พอได้เจียวแล้วพี่น้องได้สองตัวเลย
ไปพี่น้องมาทางพี่นี่จะว่าทาง
ไปตามไปอีกว่าสิได้จักตัว
โอ้หลังนี่ไปถึงพี่น้อง ได้เส้นขอนไม้เนาะ
โอ้ยไฟกับเบิดบาดเลย สิเห็นหุงอยู่บ่น้อ ยังอีกจักหลังบาดเนี่ย
ยังหลายเลยพี่น้องเอ้ย
ยังหลายบ่
กลับกลับกลับมัน
ตัดตัด
มานบ่น้องมืน
ประมาณพี่น้อง
บ่ถึก ไปไปยามหลังไม่ต่อ
หลังนี้พี่น้องหลังนี้ โอ้หลังนี้เบ็ดขี่กงๆเลยพี่น้องเอ้ย
ใกล้สิเบิดแล้วบ่
ยังอยู่เลยพี่น้อง
ไม่มันเคยกองจองไว้นี่มันถึกแล้วบ่
โอ้ ถือได้นี่พี่น้องเอ้ย
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นี่ถึกอีกแล้วพี่น้องมานแล้วมานอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
สองตัวแล้วพี่น้อง
โอ้ใส่งามเลยนะพี่น้องเอ้ย่
นี ตัวบักใหญ่คือเก่า เอาหักขาเพิ่นซะก่อน
เดี๋ยวคนจะไปแล้วพี่น้อง
เออจอมสิหลุด
ใหญ่ได้นะพี่น้อง
อืม จักหน่อยมันสิหลุดหักขาซะก่อน
นี่นี่ให้น้องมือนี่
อืม
ยังไงนะ
เอาใส่เดือนใส่ก่อนแล้วก็ แปลงแน่แปลงแปลงบนอีก เออได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว
ไปกลับกลับเดี๋ยว โอ้มา
เอาก็ถือว่าได้ ยามเบ็ดแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะกะ
ยามมาเจอนะพี่น้อง
สิได้กลับ มาเฮือนหรือว่ามาบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งน้องเมื่อนนี่กะ ได้ ตัวหนึ่งเนาะ แต่กะไปเบิ่งน้ำของทางบ่าวแดนดี้เพิ่นก่อนว่าเพิ่นได้จักตัวกะยังบ่ทันได้เบิ่งเนาะแต่ว่าทางน้องเมื่อนนี่กะ <laughs> ได้ตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ มาฮอด บ้านแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ บ่าวแดนดี้เพิ่นก็ได้มาก่อน เนาะก็มาเบิ่งของ เอ่อบ่าวแดนดี้เบิ่งก่อน น้องมืนเบิ่งก่อนของ ไอ้แดนดี้ได้จักตัวบาดนี้ ก็สิได้เบิ่งของทั้งไอ้แดนดี้เบิ่งก่อนประมาณนี้บ่ จุ๊บ ไอ้แดนดี้ได้กบสามตัว ปลาหนึ่งตัวรวมกันเป็นสี่ เนาะ ไอ้แดนดี้ก็ได้ สี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งน้องมืนได้บาทนี่ เบิ่งก่อนเบิ่งของน้องมืนก่อน เบิ่งของน้องมืนก่อนได้จักตัวบาทเนี่ย น้องมืนนี่ได้ตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ น้องมืนนี่ก็ได้ตัวเดียว ไอ้แดนดี้นี่ก็ได้สี่ตัว เอาก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุมสุคนที่เข้ามาเบิ่งทางช่อง YouTube ปฏิทินก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ